จะไปกลับไทยเมื่อไหร่อ่ะกลับไทยเมื่อไหร่ไม่รู้ได้แล้วไงไปขับต่างชาตินี่แบบในเทวีจแบบคิดถึงมากเลยนะลิซ่าสวยมากแต่งตัวแบบโอ้โหแพงต้องแตงหัวจรดเท้าเลยอะไรเงี้ยโอ๊ยมือสั่นน่ารักมากจริงๆทำงานแต่ว่าแบบรีบวิ่งมาสวัสดีแฟนคลับลิซ่าแบล็คพิ้งค์ทุกท่านครับคลิปนี้มีข่าวดีของน้องลิซ่ามาฝากอีกเช่นเคยนะฮะอัดแน่นทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีที่เธอนั้นไม่ต้องกักตัวนานถึง14วันรวมถึงต่างชาติน้ำตาไหลเลยทีเดียวนะฮะเมื่อรู้ว่าลิซ่ากำลังจะกลับมาบ้านเกิดของเธอประเทศไทยและอาจจะไปอเมริกาต่อด้วยรวมถึงแอนตี้ชาวไทยบางส่วนก็เรียกได้ว่าเริ่มรวมกลุ่มกันแล้วครับเพื่อรอจับผิดน้องลิซ่าในประเทศไทยเรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน แฟนคลับหลายท่านน่าจะทราบดีแล้วนะฮะว่าน้องลิซ่านั้นกําลังจะเดินทางกลับมายัางประเทศไทยโดยเธอนั้นจะบินตรงจากปารีสฝรั่งเศสเลยมาลงยังกรุงเทพสนามบินสุวรรณภูมิเปิดเผยด,ด,ด,ด้วยบัญชีทวิตเตอร์ลายหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นบัญชีเกี่ยวกับการขายตั๋วเครื่องบินต่างๆของคนดังและแน่นอนครับข้อความที่บอกว่าน้องลิซ่ากำลังจะกลับประเทศไทยนั้นเป็นหนึ่งในข้อความที่ได้รับการรีทวิตมากที่สุดในบัญชีของเขาเลยซึ่งการกลับมาไทยครั้งนี้น้องลิซ่าก็ไม่ต้องกักตัวนานถึง14บ่วันนะครับนับเป็นข่าวด กันว่าอาจจะไม่ได้เห็นนองลิซ่าที่สุวรรณภูมิอย่างใกล้ชิดนะครับด้วยสถานการณ์ต่างๆไม่ได้ใกล้ชิดเหมือนที่ฝรั่งเศสกับอิตาลี ที่บริงเหล่านั้นเห็นแต่หลายคนก็ยังยืนยันอยู่ดีว่าจะไปรอต้อนรับน้องลิซ่าที่สวนภูมิครับรวมถึงตัวผมเองด้วยนะฮะก็จะเดินทางจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพเช่นกันเพราะแฟนคลับหลายคนมีความคิดว่าถึงแม้จะไม่ได้เห็นน้องลิซ่าตัวจริงๆตัวเป็นๆแต่ก็อยากให้น้องลิซ่าได้รับรู้ว่าพวกเขานั้นรักลิซ่าขนาดไหนและยินดีขนาดไหนที่น้องลิซ่านั้นกลับมายังบ้านเกิดของเธออีกครั้งหนึ่งครับโดยต้องบอกว่าทั่วโลกนั้นชื่นชอบแฟนคลับชาวไทยเป็นอย่างมากนะฮะหลายครั้งหลายคราที่มีการเอ่ยว กับมารยาทการไปต้อนรับน้องลิซ่าที่สนามบินนะฮะที่เรียกได้ว่าให้พื้นที่กับน้องลิซ่าเต็มที่ครับไม่มีการรบกวนให้น้องลำบากใจเลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะ ทีมงานแทบจะไม่ต้องทําอะไรเลยครับจะเห็นได้ว่าปล่อยอิสระมากกว่าสนามบินอื่นๆทั่วโลกจริงๆและเมื่อมีรูปออกมานะฮะจะสังเกตได้ว่าน้องลิซ่ายิ้มไม่หกจริงๆครับเวลาที่เธอมาลงเครื่องที่ไทยแล้วได้เจอแฟนคลับชาวไทยยิ้มด้วยความเต็มใจเหมือนกับเธอไม่ได้อยู่หน้ากล้องนะฮะแต่เหมือนมาพบปะเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายที่ไม่ได้เจอกันมานานมากกว่าครับนี่แหละฮะสเสน่ห์ของลิซ่าที่ทั่วโลกต่างประทับใจนอกเหนือจากความสามารถบนเวทีและทักษะการโปรโมทสินค้าที่เธอเป็นตัวแทนระดับโลกให้ที่เรียก ว่าหาตัวจับได้ยากจริงๆ คาดว่าการมาไทยครั้งนี้ของเธอก็น่าจะเป็นการร่วมฉลองวันเกิดในโอกาสครบรอบ25ปีในวันที่27มีนาคมนี้ครับถือว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษสุดๆจริงๆที่เธอได้ฉลองวันเกิดที่ไทยแต่ก็มีบางข่าวลือนะฮะบอกว่าน้องลิซ่าอาจจะมาร่วมงานกับแบรนด์ต่างๆที่เธอนั้นเป็นตัวแทนให้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเดนซิสเต้หรือว่า AAS ก็ตามนะฮะแล้วก็มีข่าวต่อจากนั้นอีกว่านะฮะอันนี้เน้นย้ำว่าเป็นข่าวลือนะว่าเธออาจจะบินไปยังสหรัฐอเมริกาต่อครับโดยก็มีสมาชิกแบล็ค ไปรอเรียบร้อยแล้วอย่างโรเซ่ซึ่งหลายคนก็เลยคาดการกันว่าเอจะมีถ่าย MV ต่างๆหรือเปล่ากับการคัมแบ็กเพลงใหม่นะฮะปล่อยเพลงใหม่ของ Black พิงคที่เรียกได้ว่าน่าจะมาในเร็ววันนี้แล้วซึ่งต้องบอกว่าพลังของ FC ที่เรียกร้อง YG มาตลอดให้นอริซ่าได้มีโอกาสบินไปสถานที่ต่างๆทั่วโลกไปถ่ายงานนะฮะไม่รู้ว่าข่าวนี้ค่าย YG ประชดหรือเปล่าจัดไปนอนๆ4ประเทศบินทั้งเดือนเลยทีเดียวเรียกได้ว่าทีมงานน่าจะเปลี่ยนเวลาทั่วโลกไม่ทันเลยทีเดียวนะครับเจ็ตแหลกแน่นอนก็ดีใจแทนแฟนคลับทั่วโลกจริงๆง ซึ่งเราไม่ได้โมนะฮะว่าทั่วโลกนั้นดีใจไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นอย่างคอมเมนต์แฟนคลับนะฮะเขาก็บอกว่าระหว่างที่ฉันอ่านข่าวนี้อยู่นะก็น้ําตาไหลไม่รู้ตัวเลยทีเดียวมันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์สุดๆเป็นเรื่องที่ดีที่สุดในปีนี้ของฉันเลยซึ่งความจริงอ่ะฉันก็อยากให้ลิซ่ามาประเทศของฉันนะแต่ฉันรู้สึกดีใจมากกว่าที่เห็นน้องลิซ่ากำลังจะเดินทางกลับประเทศไทยได้ไปเจอญาติพี่น้องที่เธอรักเจอเพื่อนฝูงในวัยเด็กมันทําให้ฉันถึงขนาดร้องไห้ออกมาเลยเมื่อได้ยินข่าวนี้เชื่อว่าศิิลปลปนอหายๆ ที่มาจากต่างประเทศล้วนแล้วแต่อยากกลับไปฉลองวันเกิดกับครอบครัวซึ่งพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่ค่อยมีโอกาสสักเท่าไหร่และฉันยินดีกับลิซ่าจริงๆที่เธอสามารถมีโอกาสนี้ หลังจากที่ไม่ได้กลับประเทศไทยมากกว่า2อสปีด้วยกันต้องเรียกได้ว่าทําคลิปไปนี้ก็ขนลุกไปเช่นเดียวกันนะฮะรู้สึกดีจริงๆนะไม่ได้ตื่นเต้นเท่านี้มานานแล้วเหมือนกันครับถึงแม้ต่างชาติทั่วโลกจะยินดีขนาดไหนนะฮะเห็นแบบนี้แล้วก็ยังมีแอนตี้ชาวไทยบางส่วนพอสมควรนะเริ่มมีการประชุมพักพวก,กันและเริ่มรอจับผิดน้องลิซ่าและว่าเธอนั้นจะทําอะไรพลาดที่ไทยหรือเปล่ารวมถึงมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีที่น้องลิซ่านั้นจะโดนปรับเกี่ยวกับการโฆษณาเครื่องดื่มอะะแอล่กอ่ลฮอไล ละเอียดเยอะแล้วกันนะฮะเห็นแล้วลำคาลลูกกระตาแต่จะขอตอกหน้าแอนตี้ด้วยคลิปนี้แล้วกันซึ่งคลิปนี้ที่จะเอาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะสามารถบอกได้หมดเลยครับว่าทําไมลิซ่าถึงเป็นซุปตาร์ระดับโลกทั้งความถ่อมตัวการดูแลแฟนครับความจริงใจที่เธอมีต่อแฟนๆนี่แหละครับเธอถึงเกิดมาเพื่อเป็นซุปตาร์ตัวจริงนะฮะกับสาวลิซ่าและลิามาโนบาลคนนี้แต่งตัวแบบโอ้โหแพงต้องต่หัวจอดเท้าเลยเลยเี้ะ จริงทำงานแต่ว่าแบบรีวิ่งมาโอุ้ยเจ้าคะใช่เห็นน้องเมาชวนเลยบอกเฮ้ยแบบแปลให้หนูเยอะๆนะแปลให้นี่ไปให้ในพันทิปเราเห็นเพราะความคนเกาหลีไงค่ะค่ะแปลว่าแบบงั้นที่ค้พูดภาษาเกาหลีได้ได้ตัดใจอ่ะไม่คิดว่าด้เจอเมนอ่ะร้องได้ด้วยด้วเพลงร้องได้ปุ๊บไหมอ่ะร้อง่า้นะ ค่ะเดี๋ยวหนูต้องไปโอ้ได้ขอบคุณ